ดูคลิปนี้ถ้าคุณอยากจะบังคับมินิ4 Pro ได้นะครับ ตอนที่เราเริ่มนะฮะก็สำหรับตัวโดรนเนี่ยมันก็จะมีนะตัวโดรนเนาะแล้วก็มีตัว RC นะผมใช้ที่เป็นรีโมทตัว RC นะครับเพราะว่าบังคับง่ายนะครับก็สำหรับการบังคับนะครับถ้าเกิดเราต้องการจะเอาโดรนขึ้นนะก็ให้ทำการกดตรงนี้เป็นตัว V ฟึบโดรนมันก็จะใบพัดมันก็จะขึ้นแล้วก็จะขึ้นนะครับส่วนการบังคับอื่นๆนะครับก็คือถ้าเกิดฝั่งขวาเนี่ยถ้าเราเลื่อนขึ้นข้างบนเนี่ยมันจะเป็นการเอาโดรนขึ้นนะครับถ้าเลื่อนลงล่างเนี่ยมันก็จะเป็นการเอาโดรนลงนะครับถ้าเราเอนไปทางซ้ายมันก็จะเป็นการโดรนเนี่ยหมุนจะไปทางซ้ายนะครับแต่มันจะไม่ขยับนะมันแค่หมุนทางซ้ายเฉยถ้าไปทางขวาโดรนมันก็จะหมุนไปทางขวานะครับแค่ขยับไปเฉยนะครับแต่ว่าโดรนอาจจะอยู่เฉยแต่ถ้าเราอยากให้โดรนขยับก็คือบริเวณทางขวาครับถ้าเราผลักไปข้างหน้าปุ๊บโดรนก็จะไปข้างหน้ามาข้างหลังปุ๊บโดรนก็จะไปข้างหลัง ถ้าไปทางซ้ายโดรนก็ไปทางซ้ายถ้าขยับไปทางขวาโดรนก็ไปทางขวาเหมือนกันนะครับเพิ่มเติมคือตรงนี้นะครับก็คือถ้าเกิดต้องการจะกดถ่ายวิดีโอสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วถ้าเกิดคนภาพนิ่งเนี่ยเขาก็จะสับเป็นโหมดภาพนิ่งให้แล้วก็เป็นภาพนิ่งให้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะทำให้ เป็นการทิวนะครับของตัว gimbal นะครับให้มีการขึ้นลงนะฮะลักษณะประมาณนี้นะครับนี่คือลงขึ้นลง นะครับ แล้วก็ฝั่งขวานะครับก็จะเป็นการซูมนะครับซึ่งก็คือการซูมดิจิตอลนะครับก็ส่วนตัวไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าการซูมดิจิตอลอ่ะมันก็คือมันไม่ได้ซูมเลนส์เนาะมันเป็นดิจิตอลอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะมีโอกาสที่มันจะแตกได้ยกเว้นคุณจะถ่าย 4K มาแล้วไปใช้กับ Full HD นะก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เพิ่มเติมคือจะมี C1 กับ C2 R1 กับ2ถ้าเกิดว่าเป็น C1 เนี่ยครับกดปุ๊บ